ของขวัญเป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ
เขาคงถูกใจคุณด้วยมั้ง เลยไม่ดื้อ คุณไปพักเถอะ ฝากบอกป้านวลด้วยว่าให้ปิดบ้านหน่อย ผมจะอาบน้ำแล้ว
ค่ะ อ๋อ แล้วคืนนี้ดึกๆ จะหิวไหมคะ
ก็ น่าจะนะครับ ผมยังไม่ค่อยได้กินอะไรเท่าไหร่เลย